ได้เลยครับ
ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้นะครับก็พี่ตุลเรียกพี่ตุลแล้วกันเนาะ
ครับครับ
นะครับพี่ตุลก็เป็นหนึ่งในลูกค้าที่เลือกซื้อรถกับก๊อฟ
ครับ
วันนี้คลิปนี้ก็เลย จะมาขอสัมภาษณ์พี่ตุลนิดนึง
ได้เลยครับ
นะครับว่า เจอก๊อฟจากช่องทางไหน
อ๋อเจอพี่ก๊อฟเหรอครับเจอพี่ก๊อฟจากช่องทาง Channel YouTube ครับ
อ๋อจากช่อง Channel YouTube ใช่ไหม
ครับใน Channel YouTube เลยครับ
แล้วก็ดูก๊อฟมานานไหมครับ
ดูพี่ก๊อฟเหรอครับดูพี่ก๊อฟเนี่ยดูนานครับนานในที่นี้ก็คือวันหนึ่งหลายคลิปครับ แล้วก็คลิปหนึ่งดูจบด้วยครับ เราดูคลิปเขาถ้าดูคลิปเขาสั้นๆเนี่ยเราจะไม่รู้ detail เพราะฉะนั้นพี่ก๊อฟจะเป็นคนที่บอก detail ตั้งแต่ต้นคลิปยันจบคลิป ครับ
ก็
ก็เลย
จะ ดูแบบดูทั้งวัน
ใช่ดูทั้งวันครับ
ใช่ไหมครับ แล้วก็อันนี้เป็นเหตุผลที่เลือกมาซื้อรถกับก๊อฟ
เป็นเหตุผลหลักๆเลยครับ
ใช่ไหมครับ
เพราะว่าหนึ่งคือไม่เคยเจอตัวตนจริงๆ
อืม
สองไม่ได้มีใครแนะนำครับแล้วก็สุดท้ายก็คือเราเป็นผู้ซื้อเนาะเราก็เลยต้องเลือกที่จะซื้อด้วยตัวของเราเอง
ก็คือตอนจองมาเนี่ยไม่เคยเจอกันด้วย
ครับ ไม่เคยเจอครับ
เนาะโอนเงินจองเข้าบริษัท
โอนเงินจองเข้าบริษัทแน่นอนครับ
<laughs> แล้วก็ทุกอย่างก็คือการแต่งรถก็คือพี่ตุลเขาก็มีแบบมีอะไรมาแล้วเนาะแล้วก็
ครับครับ
ส่งมาใช่ไหมครับไม่เคยเจอกันวันนี้คือการเจอกันครั้งแรก
ครับ ครั้งแรกครับ
เจอกันครั้งแรกก็รับรถเลยใช่ไหมครับเจอกันครั้งแรกก็รับรถเลยเนาะก็นี่ก็เหมือนที่บอกครับเดี๋ยวนี้ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นออนไลน์
รับรถเลยครับ ครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็พี่ดูคลิปผมเลยก็เลยรู้สึก
ครับ
มั่นใจได้เลย
มั่นใจ
มั่นใจเลยใช่ไหม
มั่นใจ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 
มั่นใจเลยใช่ไหมครับอันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะครับวันนี้ก็ต้องเป็นความโชคดีของผมนะครับที่ลูกค้าเลือกไว้ใจนะครับซื้อรถเลือกออกแบบกับเราและตลอดระยะเวลาตั้งแต่จองมาใช่ไหมครับ
มั่นใจ ครับ
เนี่ยเป็นลูกค้านะครับชอบเป็นอย่างนี้นะเกรงใจไม่กล้าติดต่อใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
แล้ว ตอนเราอัปเดตกัน
ครับ
นะครับก็มีการอัปเดตอะไรยังไงกับพี่ตุลบ้าง
เอ่อช่วง
ในการซื้อรถที่ทำให้สบายใจเนี่ยยันมันมารับรถเนี่ย
ช่วง ช่วงการอัปเดตเหรอครับคือ หนึ่ง เราเคลียร์กันตั้งแต่ใบจอง ครับพอเราเคลียร์กันตั้งแต่ใบจอง แล้วก็สองคือคุณพงศักดิ์เนี่ยเขา มีการอัปเดตให้ตลอดเนาะตั้งแต่รถลง รถลงเสร็จผมจะทำอะไรกับรถพี่บ้าง เนาะ สองสามพอทำอะไรกับรถพี่บ้างเสร็จเนี่ยมีการอัปเดตว่าวันนี้ทำแบบนี้นะวันนี้ทำแบบนี้นะซึ่งการอัปเดตของเขาก็จะมีทั้งรูปภาพแล้วก็มีทั้งวิดีโอครับซึ่ง วิดีโอและรูปภาพเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราต้องการอยู่แล้วเนาะมันก็เป็นการยืนยันได้ว่าโอเคเรา พี่เขามีความน่าเชื่อถือจริงแล้วก็ มีของที่เตรียมไว้ให้เราจริง
ก็คือได้เห็นอัปเดตตลอดนะมันก็ในมุมมองลูกค้าเนี่ยตอนเราได้เห็นเนี่ย
ๆครับ
รูปภาพและได้เห็นวิดีโอเนี่ยสบายใจขึ้น
ครับ สบายใจสบายใจอาจจะมีแค่บางรูปเฮ้ย
ใช่ไหมครับ
มันเป็นแบบนี้ไหมแต่พอเป็นวิดีโอแล้วมันใช่
ใช่ไหม
มันใช่มันใช่ในสิ่งที่เราต้องการจริงๆ
เพราะว่าตอนแรกอ่ะผมเองผมก็เคยนะว่าส่งแต่รูป
ครับ ครับครับครับ
ใช่ไหมครับ แต่คำว่ารูปอ่ะมันสามารถที่จะสวยไม่สวยมันขึ้นอยู่กับมุมมองการถ่ายขึ้นอยู่กับอะไรครับแต่ถ้าวิดีโอเนี่ย
อืม ครับ
ได้เห็นจริงๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ก็นี่ก็ ถือว่าแบบลูกค้าจะได้สบายใจเพราะเดี๋ยวนี้เป็นออนไลน์
ครับ
นะครับแล้วนี่ก็คือเพิ่งเจอลูกค้าเพิ่งรับรถนะครับเป็นรูปหล่อมากนะครับเดี๋ยวไปติดตามนะคันนี้หล่อจริงๆลูกค้าออกแบบ คุมโทนมาเป็นสี บอลเงินนะตัดดำด้านใช่ไหมครับแล้วระยะเวลาในการตัดสินใจซื้อเนี่ยลูกค้าโทรมาเอาจริงๆนะครับลูกค้าไลน์มาหาผม
ครับ ครับ
7 โมง 8 โมงโทรคุยกัน นะครับเที่ยงจบ
ใช่ครับ
ซื้อรถนะครับเซ็นไฟแนนซ์วันเดียวทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็เข้าสู่กระบวนการการแต่งรถแล้วก็ส่งมอบ
อ่า ใช่ครับ ครับ ครับ
นะครับ
ถามแค่คำเดียวว่ารถพร้อมไหม อ่าครับ
นะครับก็อันนี้ก็เป็นการซื้อแล้วต้องผมอยากสอบถามอย่างนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าให้เป็นแนวทางกับหลายคนที่จะซื้อด้วย
ครับ
ถ้าเราซื้อแบบซื้อออนไลน์อย่างเงี้ยครับมีอะไรที่แบบอย่างผมอย่างเงี้ยต้องบอกก่อนนะแจ้งได้นะครับคลิปผมไม่ได้แบบหุ้ยก๊อฟมาสัมภาษณ์แล้วแบบก๊อฟต้องดูดีมีอะไรที่ก๊อฟควรปรับปรุงไหม อันนี้คุยได้เลย
ที่พี่ก๊อฟควรปรับปรุงเหรอครับหนึ่งคือผมว่าที่พี่ก๊อฟควรปรับปรุงเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่มุมมองที่ผมต้องการเนาะ แต่ผมแค่รู้สึกว่า มุมมองผมอะมุมมองคนซื้อเนี่ยแค่เขามีความน่าเชื่อถือเนี่ยผมคิดว่าผู้ซื้อเนี่ยก็สบายใจไปเยอะเยอะมากๆแล้วถ้าในเรื่องของการปรับปรุงเนี่ยครับการที่เป็นทั้งผู้ขายและผู้ซื้อเนี่ย ถ้ามันไม่เป็นไปในแนวทางเดียวกันตั้งแต่ตอนแรกอะครับ ผมก็จะมองว่าพี่เขาเนี่ยควรที่จะปรับปรุงตั้งแต่ตอนแรกแล้วแต่เผอิญว่าในสิ่งที่ผมต้องการและในสิ่งที่พี่เขาเสนอมาเนี่ยมันเป็นแนวทางเดียวกันเพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่า สิ่งที่พี่เขาจะปรับปรุงเนี่ย ผมมองผ่านไปได้เลยแล้วแทบจะไม่มีเลยหรือไม่มีเลยด้วยซ้ำไปครับ
ต้องขอบคุณมากๆครับเพราะว่าเหมือนที่บอกครับคือทุกครั้งอ่ะถ้าเกิดผมมันเป็นคนที่ไม่ค่อยได้สัมภาษณ์ลูกค้านะครับแล้วตอนสัมภาษณ์เนี่ย
ครับครับครับ
ผมแค่มีความรู้สึกว่าถ้าเกิดผมสัมภาษณ์ลูกค้าอย่างเงี้ยลูกค้าหนึ่งจะต้องเกรงใจ
ครับ
นะครับแล้วก็คือวันนี้ต้องบอกกันเราไม่ได้เตรียมนะ
ไม่ได้เตรียมครับ
แล้วก็พูดตั้งแต่ก่อนเลยนะว่าขออนุญาตถ่ายคลิปแล้ว
ครับ
อันไหนไม่ดีขอให้พูด
ครับ
นะถูกไหมคือผมอยากให้
ครับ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 
ณสมัยเนี่ยครับคือ คลิปอ่ะมันสร้างกันได้
ครับ
ถูกป่ะแต่ตัวตนเรามันเป็นยังไงมันจะเป็นอย่างนั้นใช่ผมก็เลยอยากทุกอย่างครับซื้อขายนะครับกับก๊อฟก็อยากชัดเจนเนาะแล้วก็ให้ลูกค้าสบายใจใช่ไหมแต่ตั้งแต่เริ่มยันถึงปัจจุบันใช่ไหมครับก็อย่างนั้นก๊อฟให้พี่ตุลฝากหน่อยว่าซื้อรถฟอร์ดนะ
ไม่ได้ ไม่ได้ ครับ สบายใจสบายใจเพราะ ครับ
อยากฝากกับลูกค้าหน่อยเรื่องของการซื้อ
ซื้อรถฟอร์ดนะครับต้องย้อนกลับไปก่อนนะครับว่าผมเนี่ย กำลังจะเริ่มใช้กระบะคันแรกเนาะ เพราะนั้นผมเชื่อได้ว่าผู้ซื้อทุกคนหรือว่าผู้ที่สนใจทุกคนเนี่ยจะต้องสืบหาข้อมูลมาเรียบร้อยอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้น การที่คุณจะสืบหาข้อมูลมาดีแล้วร่วมกับมี partner ที่เป็น ผู้ปรึกษาการขายที่ดีแล้วก็ให้คำแนะนำเราได้ดีเนี่ยผมว่ามั่นใจพี่ก๊อฟได้ครับพี่ก๊อฟฟอร์ดพระประแดงครับ
นะครับก็ขอบคุณพี่ตุลมากๆนะครับขอบคุณทั้งที่มาให้สัมภาษณ์นะครับขอบคุณที่ไว้วางใจขอบคุณที่เอ็นดูน้องคนนี้นะครับแล้วก็เหมือนที่ก๊อฟพูดกับลูกค้าทุกคนนะครับและทุกคลิป
ครับครับ ครับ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 
ซื้อรถกับก๊อฟนะครับอย่าทิ้งเซลล์นะตอนมีปัญหานะครับติดขัดการใช้งานหรืออะไรยังไงโทรคุยกันได้ตลอด
ครับ ครับครับครับ ได้ครับ
นะครับยังไงคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะครับ
ครับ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 
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับเผื่อใครสนใจ Ford นะครับก็ให้ก๊อฟเป็นหนึ่งในตัวเลือกนะครับก็ยินดีบริการลูกค้าทุกท่านครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีคร
ดีคัรับ
บ